ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงเนี่ยเบลก็เริ่มเปิดร้านแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ประตูที่ร้านเบลก็เปิดได้ประมาณนี้แหละทุกคนต้องยกหลังคาขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเบลก็จะแก้อยู่แหละทุกคนค่ะ เอามามุงให้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวมันก็จะแก้ได้ประตูก็จะเปิดได้แล้วก็แก้ไปทีละอย่าง เพราะเบลเองก็ไม่ใช่ช่างอย่างที่บอกนั่นแหละ มันก็เลยค่อนข้างที่จะเฮ็ดอีหยังต้องแก้อยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะเปิดร้านเนาะทุกคนอากาศดีดีอากาศแดดแดดมากเลยวันนี้นะคะเบลก็อันดับแรกจะเก็บร้านเปิดร้านเนี้ยแล้วก็จะเอาทุกอย่างออกมาก่อนแล้วก็กวาดให้มันทำความสะอาดนะคะ มีฝุ่นมีฝุ่นตรงไหนเช็ดตรงเช็ดโต๊ะให้มันเรียบร้อยนะคะ ดูข้างในร้านเรียบร้อยเบลก็จะออกมาข้างนอก แล้วก็จะเอาเหล็กเอาอะไรมาเปิดหน้าร้านไว้นะคะ เอาร่มเอาอะไรไปกางเนาะทุกคนวิถีชีวิตอยู่ชนบทของเบลก็จะประมาณนี้นะคะ ดูแลลูกทำงานอยู่ที่บ้าน วันพุธเนี่ยเบลก็จะปิดร้านแล้วก็ส่งของเก็บผักนะคะ เห็นพี่ๆหลายๆคนบอกว่าอยากกินมะม่วงเนาะมะม่วงที่เบลกินเมื่อวานอ่าถ้าเป็นชื่อเห็นพี่ๆบอกว่าเป็นมะม่วงกะล่อนเนาะชื่อมะม่วงกะล่อนใช่ไหมมันหากินยากแต่เบลก็จะไปดูให้นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาไว้ในไลน์เลยเบลจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ตรงนี้นะคะ ให้พี่ๆทักมาได้เลยว่าเอ่อจะเอาแบบกี่โลกี่โลอะไรอย่างนี้นะเบลจะไปดูให้ว่าบ้านหลังไหนที่มันมีเบลก็จะไปขอซื้อเขาให้นะคะ แล้วเบลก็จะไปส่งให้ทุกคนนะคะ ถ้าอยากกินนะ อันนี้เบลจะส่งแบบว่าห่อโฟมเหมือนเราห่อลูกเซียนท้อนะทุกคนแล้วก็ จะใส่ฟางไว้ด้านล่างเพื่อที่จะไม่ให้มันช้ำเนาะทุกคนก็จะทำให้แบบอย่างดีนะ ถ้าเบลจะทำให้ถ้าคือจะส่งแบบนั้นก็ได้เบลลองส่งไปให้เพื่อนนะคะ ที่อยู่กรุงเทพนั่นแหละเพื่อนเบลอยู่อะไรนะกรุงเทพอะไรสักอย่างที่เบลเคยเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละอ่าเบลก็ส่งมะม่วงไปให้เขานะคะ แต่ว่าเบลเอาใส่ทั้งหมดเลยไม่ได้ห่อโฟมไม่ได้ห่ออะไรแต่ใส่โฟใส่แค่ฟางข้าวเท่านั้น มันก็มีช้ำบ้างนะคะเบลก็จะเลือกเอาลูกที่มันแบบว่าอ่าไม่ได้แบบว่าเละมากไม่ได้แบบว่าสุกมากนะทุกคนถ้าแบบนั้นไปถึงอาจจะสุกพอดีพอถ้ามันสุกนิ่มๆมากๆเงี้ยมันก็รสชาติจะหวาน แต่ถ้ายังเปลือกแข็งๆอยู่มันก็ยังเปรี้ยวนะทุกคนเปรี้ยวกับหวานมันก็อร่อยแหละใส่ข้าวเหนียวเข้าไปหนูมันหอมมากเลยนะมะม่วงกะล่อนนะหอมแบบมันมี texture ในความหอมมันเหมือนมะม่วงอันอื่นอะทุกคนกลิ่นมันจะรุนแรงแล้วแบบหอมมากๆเลยวันนี้ช่วงเปิดร้านเบลก็เปิดเพลงฟังไปด้วยแล้วก็เปิดร้านไปด้วยอู้อารมณ์สุนที่สุดๆค่ะทุกคนค่ะไม่รู้จะมีลูกค้าไหม <laughs> แต่ว่าก็เปิดไว้ก่อนนะคะ ก็จะเปิดร้านอย่างนี้แหละ ทุกคนลูกค้าเขาก็จงจะรู้แล้วแหละว่าอ่าโอเคประมาณเที่ยงอย่างเงี้ยเบลก็จะอ่าเปิดร้านนะคะเขาก็จะทยอยมากันช่วงบ่ายๆนะเพราะว่าตอนเช้ากับว่าท่านแน่นอนค่ะ เพราะว่าไหนจะลูกไหนจะไปซื้อของไหนจะบางทีแบบมีลูกค้าแบบสั่งของปุ๊บปั๊บเงี้ยเราก็ไปส่งให้นะคะ ทุกคนค่ะ หน้าร้านของเบลก็จะประมาณนี้เบลก็จะฉีดด้วยสเปรย์ที่แบบว่าไล่แมลงวันแมลงวันนี่หลายแห้งทุกคนค่ะ อันนี้เป็นสเปรย์ที่แบบว่าใช้มาแบบว่าตั้งแต่เปิดร้านแล้วทุกคนรู้สึกว่าดี แล้วก็มันมีแมลงวันแต่มันก็ไม่ได้บินเข้ามาเยอะขนาดนั้นนะทุกคนยิ่งถ้าเราทอดลูกชิ้นอย่างเงี้ยกลิ่นน้ำจิ้มนางก็จะแบบว่าบินเข้ามาเยอะมากก่อนที่จะเปิดร้านอ่ะเบลก็จะเช็ดโต๊ะด้วยน้ำยาอันนี้ก่อนแล้วก็ฉีดไว้ตามถังขยะแล้วก็ตามพื้นเนาะมันจะเป็นกลิ่นของตะไคร้นะทุกคนหอมๆกินตะไคร้หอมๆนะคะแล้วก็แมลงวันก็จะไม่ชอบแมลงหวี่แมลงวันเบลนอนอยู่ในร้านเปิดแค่พัดลมนะไม่มีแมลงวันมากวนใจเลยแต่ว่าถ้าไปนั่งอยู่ตรงศาลาหรือว่าตรงโต๊ะนะทุกคนโอ้ยแมงวันแมงวีไม่รู้มาจากไหนแต่อันนี้ก็ดีนะเบลลองใช้แล้วตั้งแต่เบลเปิดร้านมาก็คือเลิศเลยนะคะเช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะให้เรียบร้อยแล้วเราก็เอาขนมออกมาวางนะคะเอาขนมออกมาวางขนมของเราก็ถือว่าขายดีในระดับหนึ่งนะคะมีทั้งขนมแบบห่อขนมเยลลี่อะไรอย่างเงี้ยเบลก็จะมาขายขึ้นปงขึ้นป้ายให้มันเรียบร้อยนะคะเบลรู้สึกว่าเรียงป้ายแบบเนี้ยลูกค้ามาดีทุกคน <laughs> ไม่รู้ไม่รู้คิดไปเองไหมแต่ว่าเอาป้ายมาเรียงกันแบบเนี้ย ถ้าวันไหนเบลเรียงป้ายแบบว่าเอาเอาแบบว่าสีเหลืองๆมาไว้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะไม่ค่อยมีลูกค้าเบลก็เลยลองแบบว่าเอามาไว้มุมเดิมดูซิมันจะมีลูกค้าไหมอู้จริงทุกคนค่ะอันนี้มโนไปเองนะ <laughs> ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนเบลไหมแต่ว่าเบลอ่ะชอบทำอะไรแบบว่าพิลึกนะทุกคนแบบคิดไปเองคิดไปเรื่อยเนาะเราก็คิดไปเล่นๆอย่างนั้นแหละค่ะทุกคนค่ะลำดับต่อไปเปิดร้านเสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็เข้ามาบ้างประปรายนะคะแล้วเราก็จะไปเก็บอ่าแตงกวาพรุ่งนี้คิดว่าจะน่าจะได้ซื้อแตงกวาแล้วแหละทุกคนเพราะว่าเก็บทุกวันเลยเก็บทุกวันนางก็เกิดไม่ทันเนาะพอเกิดไม่ทันแล้วทีนี้โอ้เฮาก็คือสิได้ซื้อละค่ะซื้อยี่สิบบาทแถวบ้านเบลก็ได้หลายเหมือนที่เบลส่งให้ทุกคนเลยถ้าเป็นแตงกวาเบลก็ส่งให้แบบถุงละยี่สิบ ยี่สิบเหมือนที่เขาขายตามตลาดนัดคลองถมแถวบ้านเบลนั่นแหละถ้าเบลให้เบลให้เยอะถ้าทีเนี้ยพอผักเรามันน้อยมันก็ได้ไม่กี่คนนั่นแหละมันเป็นเหตุที่ว่าได้ทำไมแบบว่าทักมาแล้วแบบว่ามาไม่ได้ไม่ทันเพราะว่าเบลไฮไลท์ก็เลยเป็นแบบว่ามันกับบ่ทั่วถึงถ้าจะให้น้อยเกินมันก็บ่พอดีกินนะคะทุกคนค่ะเก็บแตงวันนี้ไม่ได้ไม่ค่อยเยอะได้นิดหน่อยพอได้ขายนะคะทุกคนค่ะวันนี้ลูกค้าก็เข้าแล้วก็มีมาซื้อลูกชงลูกชิ้นอะไรอย่างนี้นะคะไข่มุงไข่ม้วนของทอดก็ขายดีนะคะ
ได้กลับมาอีก เอาอย่างอีกลูกอันนี้เอาฮอทดอกเอาบ่
นี่เนาะ
อันอันไหนก่อนน้องว่าอันไหนจักรพรรดิ
นี่เด้อันที่สมเด้จักรพรรดิ
นี่บ่ ทอดบ่
เออ กรอบนี่จัง
ครับ ขายพ่อที่นี่บ่ เอาเลือกเอา
พออย่างนี้ก็ได้
สิไปซื้อบอกเครื่องมาตำ
อืม ทำกินเองสิ
ครับเมื่อกี้ก็ใช้แต่บริการได้เตยแหละแต่ มื้อนี้เขามันอยากตำ
เอา <laughs> พี่ฝนสิ
เออเอาพ่อดึงให้แล้ว ครับ
แล้วก็เอาลูก
เอาเอาเบิดเลยบ่ดิ มันขาดแล้ว เอาเฮียนะครับ
ลูกพ่อค่ะอีหลีเนาะ
อ้าวหอน เฮียนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนแล้วไอ้กัง
จะบาทเถอะ
อันละสองบาทจ้ะ
เป็นเดี๋ยวกลับใจไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ไป อันนี้อันนี้เพิ่นเอาแล้วเด้อเธอ
จ้า ว่านั่งอยู่นี่ปะ
ก็ถ่ายอยู่
นั่งอยู่นี่ก็ได้
พอแล้วพอแล้ว เธอแยกน้ำจิ้มนะครับ
ได้ค่ะ บ้านเบลอะกับบ้านพี่เตยก็อยู่ใกล้กันเนาะทุกคนค่ะบางคนอ่ะเขาก็จะไปสั่งส้มตำพี่เตยไว้ก่อนนะคะแล้วก็พอถ้ามันคิวเยอะใช่ไหมเราก็จะแวะมาที่ร้านเบลนะคะแบบแบบนักเก็ตเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างนี้สั่งไปให้ลูกแล้วก็ซื้อลูกชิ้นไปกินกับส้มตำเพราะว่าบ้านก็ไม่ได้ไกลกันมากนะทุกคนก็อยู่ถัดกันแค่หลังสองหลังเองนะคะเบลก็เดินไปเดินมาบางทีก็ขี้เกียจเดินแล้วก็นั่งรถไปอย่างเงี้ยหลานเบลเขาก็วิ่งไปวิ่งมานะทุกคนบางทีอยากวิ่งกลับบ้านก็วิ่งไปบางทีอยากวิ่งมาก็วิ่งมาอะไรเงี้ยก็มาเล่นอยู่แถวนี้แหละก็บ้านก็ใกล้กันเนาะทุกคนใครอยากกินน้ำก็ไปหาพี่เตยใครอยากกินส้มตำก็ไปบ้านพี่เตยเลยนะคะเพราะว่าร้านนี้มีแค่ลูกชิ้นทอดแล้วก็ของทอดแล้วก็พวกแบบฟาสต์ฟู้ดเท่านั้นนะคะมาหาแม่ค้าแม่ค้าก็อารมณ์ดีนะคะคุยแบบชิลยิ่งเห็นเด็กๆกินของอร่อยนะบ้าย คอยเพราะอยากแถมให้บ่ <laughs> เบลซื้อขนมปังมาวางไว้ที่บะร้านเนาะเลยแบบว่าให้อ่าลูกกินใช่ไหมล่ะน้องอนาเขาชอบกินใส่นมแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตทีเนี้ยน้องบ้านตรงข้ามเขาอ่ะแบบชี้มาหาขนมปังแม่เบลขายขนมปังด้วยเหรอหนูอยากกินขนมปังหนูไม่เคยกินขนมปังเลยอ่าขายกี่บาทขายยังไงอะไรเงี้ยเบลก็เลยบอกว่าสแตมอยากกินเหรอลูกแม่แม่ซื้อมาไว้ให้น้องกินเฉยๆถ้าอยากกินนะแม่จะทำให้มีใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ใส่นมนมข้นหวานเขาก็บอกว่าสแตมน่ะอยากกินเพราะว่าสแตมยังไม่เคยกินเลยเขาก็พูดอย่างนี้นะทุกคนเบลก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวแม่ทำให้เขาให้เบลมาห้าบาทนะคะเบลก็เลยบอกว่าอ่างั้นแม่ให้อ่าเบลทำช็อกโกแลตใส่ขนมปังเบลก็ประกบใช่ไหมเบลทำให้เขาอ่ะประมาณสี่แผ่นก็ประกบกันก็เป็นสองชุดนะคะก็ให้น้องไปกินนะทุกคน
ไก่ป๊อกได้ไหม เห็นไหม มันเดินกินไหม โอ้ย ไก่ป๊อปด้วย ใส่ยังไงข้าวโพดคลุกเนยป่ะ
จ้า
โอ้ย
เสร็จแล้ว
เท่าไหร่ครับขนมด้วย
เจ็ดสิบหก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลงเด้อ
ไข่ม้วนก็มีที่หลางางก็ซื้อได้นี่
อ่ะ
เดชิบอทนี่นี่เห็นป่ะ
อ่า
อืม
มีแบบ เค เอฟ ซี เลย
ดีดีดีครับนักเก็ตเขาทอดให้พ่อมาด้วย
แม่นทอดห่อนๆเลยจ้ะยืดๆเลยชีสบอล
โอ้ครับครับ จะบาทเถอะ
เจ็ดสิบหกค่ะ
ครับ โอ้มีห้องมากดออดเอา
ฮะ
ห้องมากดออดเอา
ไปหาเงินทอนก็ได้เลย
ไม่เห็นไหมค่ะ อืม
เรียนจุด
ยังไงคนก็รู้จักหลาย
หัวสักหัวความ
เออขอบคุณครับอ้าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทำงานก็ชิวๆไปนะคะ ทุกคนค่ะเบลขออนุญาตใส่กางเกงขาสั้นตัวนี้หน่อยนะทุกคนมันฮ้อนแห้งอีหลีเบลทนบ่ไหวใส่ยาวๆมันก็ฮ้อนมันอึดอัดแห้งแต่ว่าเบลเอาอ่าเอี้ยมมาใส่นะคะ เป็นผ้ากันเปื้อนนั่นแหละเอามาใส่ปิดข้างหน้าไว้มันจะดูไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่เนาะคะเพราะว่าหุ่นเบลมันก็เหมือนข้าวต้มมัดนะนะเหมือนกุ้เหลือมกินม้าไปจังซั่นมันก็เลยแบบว่าดูแบบอวบอัน colorful เป็นป้องเป็นป้องเหมือนไส้กรอกอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะแต่มันก็อ่ะนะมันมันว่าบ่ได้หรอกเรื่องนี้ เบลเป็นคนที่มีท่อนบนน่ะใหญ่ทุกคนค่ะเป็นคนมีพุงเป็นคนแบบว่าแขนใหญ่แต่พวกขาพวกอะไรไม่เท่าไหร่แบบตูดเติดอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าเราเอาย้ายตูดมาไว้ข้างหน้านะคะมันก็เลยเป็นแบบว่าอ่ามีข้างหน้าเป็นพุงนำนมนะทุกคนมันก็เลยเป็นแบบนี้เบลแต่ว่าเบลเอาผ้ากันเปื้อนมาปิดไว้เรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็มันก็ถือว่าไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่เนาะทุกคนน้ำมันห่อนแห้งอีหลีขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะห่อนห่อนห่อนคักถ้าใส่กางเกงขายาวทำงานเบลเบลทนบ่ไหวอีหลีมันอึดอัดแห้งก็เลยใส่ประมาณนี้แหละแล้วก็เอานี้ปิดไว้เนาะจะดูว่าน่าเกลียดปานไหนลงนะทุกคนนะเบลก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้ามันดูแบบไม่เหมาะสมเนาะเบลซื้อแผ่นเกี๊ยวมาด้วยนะคะเป็นเกี๊ยวสำหรับทอดแล้วก็ลูกชิ้นฮอทดอกสีแดงที่เบลเอามาใช้ในร้านนี่แหละแล้วเบลก็จะมาห่อเกี๊ยวเห็นพี่พี่ เอฟ ซี หลายคนส่งมาทางแบบว่า ดี เอ็ม มาทางหลังไมค์เยอะมากนะคะแบบส่งคลิปส่งอะไรมาให้เบลดูว่าอ่าน้องเบลทำอย่างนี้นะแบบนี้ได้กำไรดีอ่ะเบลก็จะลองดูนะคะทุกคนค่ะห่อเกี๊ยวอ่าแล้วก็มีไส้กรอกอยู่ข้างในนะคะเบลตัดเกี๊ยวแบ่งครึ่งแล้วทีเนี้ยก็ตัดไส้กรอกหนึ่งอันให้มันเป็นสี่ให้มันตัดได้สี่อันนะนะทุกคนแล้วก็เอามาพันแล้วก็เสียบเสียบใส่ก็ถือว่าขายดีนะคนก็ชอบมากด้วยเบลขายได้สองวันแล้วถือว่าเอามาเสียบวันละสิบไม้ก็คือขายหมดเลยเฉพาะเกี๊ยวนะทุกคนก็ถือว่าขายดีด้วยเนาะวันนี้ก็ขายของไปเรื่อยน้องอดินบอกว่าแม่หนูหิวข้าวจังเลยเบลพากินข้าวไปแล้วนะรอบหนึ่งอนาก็หลับไปแล้ววันนี้พากันไปซื้อปลาดุกย่างทุกคนตัวบักไงปลาดุกย่างที่ร้านค้าเขาย่างแบบ โรยเกลือนะทุกคนหอมมากร้านนี้เบลไปซื้อประจำเบลก็ชอบซื้อมาให้ลูกกินเบลไปกินข้าวกับป้าที่บ้านเนาะเอาข้าวเหนียวมาด้วยแล้วทีนี้ก็เอาปลาที่เหลือกลับมาบ้านเบลหุงข้าวไว้ก็เลยเอาปลาฉีกเนื้อปลากับคลุกกับข้าวให้ลูกกินก็กินไปแล้วคนละจานน้องอนานอนหลับแล้วทุกคนแต่พี่อดินเขานอนแค่แป๊บเดียวตื่นขึ้นมาก็นั่งเล่นอยู่กับหลานชายเบลบอกว่าแม่หิวข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลยเบลก็เลยว่ากินส้มตำไหมล่ะแม่ก็อยากกินส้มตำพี่อดินอ่ะเขาชอบกินส้มตำทุกคนที่โรงเรียนอ่ะทำส้มตำแบบไม่เผ็ดเหมือนตำไทยเหมือนใส่ปลาร้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไก่ทอดข้าวเหนียวเขาปั้นข้าวเหนียวแล้วก็จกกินกับส้มตำทุกคนดูโอ้ยลูกไส้ข่อยนะเนี่ยแหละแม่ก็โตมากับปลาร้าเนี่ยทุกคนมีความคิดความอ่านไม่จำเป็นต้องว่ากินอะไรไม่กินอะไรหรอกทุกคนค่ะกินไปมีอะไรก็กินนะคะขอแค่เติบโตมาเป็นคนดีกับพ่อดูแลเจ้าของได้บ่เบียดเบียนผู้อื่นแค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ ที่โรงเรียนเขาทำให้กินอย่างนี้นะ ใช่ไหม
แต่เรียนซัมเมอร์แต่ตอนแต่แต่ก่อนตอนนั้นน่ะ
อืม
ที่เราอยู่ห้องเดียวตอนอยู่ห้องแรกอะ
อืม
เขาทำส้มตำมาให้ด้วย
อืม
แต่ไม่เผ็ดนะ
อืม แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ แต่เขาไม่มีเส้น อร่อยเลย
อืม
อืม
อืมกินให้อิ่มค่อยไปเล่น อืม กินให้อิ่มค่อยไปเล่น
เขาแม่ไม่มีข้าวเหนียว
ไม่อยากกิน
เหรอ
วันนี้ก็ถือว่าขายของดีนะทุกคนค่ะเบลขายของปิดประมาณสองทุ่มเลยวันนี้มีลูกค้ามาเหมาตอนก่อนจะปิดร้านนะทุกคนเหมาลูกชิ้นอันละห้าบาทแบบหมดเลยเนาะแต่ความจริงลูกชิ้นมันก็เหลือน้อยแล้วแหละทีนี้เบลว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเบลค่อยจะเสียบใหม่แล้วกันทีนี้เขามาเหมาเหลือเหลือลูกชิ้นติดตู้อยู่อ่าลูกชิ้นปลากายน่ะสามไม้แล้วก็มีปูอัดอย่างละสองไม้นะทุกคนเหลือแค่นั้นเลยนอกนั้นหมดเกลี้ยงนะคะแล้วก็ขายเอ่อไข่ม้วนนักเก็ตชีสบอลนักเก็ตเบลก็หมดหมดทุกอย่างทุกคนค่ะหมูว่าเนี่ยขายดีแห้งได้เงินเกือบหนึ่งใบเทานะทุกคนใบเทาเกือบถึงเกือบถึงแต่ไม่ถึงนะคะ <laughs> แต่ก็ถือว่าขายดีนะทุกคนอาจจะเป็นเฉพาะต้นเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ถือก็ถือว่าเราก็ขายได้ถ้าได้แบบนี้ทุกวันก็อู้ย perfect เลยนะคะแต่มันก็คงจะแบบวันได้วันไม่ได้นะเนาะพอลูกค้าออกไปปุ๊บประมาณสองทุ่มเบลก็เก็บร้านนะคะเก็บทุกอย่างไปล้างให้มันเรียบร้อยเก็บกวาดล็อกเลิกอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วก็พาลูกๆกินข้าวเย็นเข้านอนเนาะแล้วก็เก็บร้านเก็บอะไรกวาดบงกวาดบ้านเรียบร้อยเบลก็ไปอาบน้ำสระผมให้มันเรียบร้อยนะคะก็มาเข้าที่นอนทาโคงทาครีมมักนงมักหน้าอะไรของเราก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็มา entertain ลูกวันนี้พี่อดินนอนกลางวันน้อยไปหน่อยเขาก็หลับไปแล้วส่วนน้องอนานอนกลางวันเยอะเยอะทุกคนค่ะตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วยังไม่ได้นอนอยู่อ่า เขาเรียกอะไร art art น้อยทุกคนค่ะเป็นศิลปะเนาะศิลปะของเขาเบลสั่งมาจากในต่อต่อนะคะมันเป็นแบบม้วนให้เขาแบบว่าติดบนกำแพงได้ลูกก็จะชอบระบายไม่ดูจอมากเกินไปไม่ดูทีวีเกินไปก็จะชอบระบายแล้วน้องอนาชอบระบายสีมากๆในสมุดก็ระบายแล้วก็ในตรงนี้ก็แบบว่ายืนระบายอยู่งั้นแล้วก็ถามเราพูดคุยโอ้ยทุกคนค่ะนะเบลก็ต้อง entertain ลูกไปกว่าเขาสิอยากนอน
แล้วจะไปบอกว่าอะไร
โอเคบอกว่านาระบายสีสวยมาก อันนั้นคืออะไรอะขนมปังเหรอ
อันนี้คือขนมปังสีส้ม
โอเค ไหนไอศครีมนะ
เออไง
โอ้สวยจังเลย
ไอ อันนี้คืออะไร
อันนั้น เสี่ยวหลงเป่า มันจะเป็นเหมือนไอ้นั่นแหละ มันจะเป็นเหมือนอ่ะขนมจีบแหละ
ขนมจีนเหรออันนั้นเคยกินจะไปโรงเรียน
ใช่ใช่ ค่ะ แต่ว่ามันจะมีน้ำซุปอยู่ข้างใน
นะ เหรอ
ใช่
ทำไมทำไมมันน้ำออกได้ล่ะ
มันก็จะเป็นอาหารของคนจีนไง
ทำไมทำไมมันน้ำออกได้ล่ะ
แม่ก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นซุปไง มันมีซุปเข้าไปมันก็จะอร่อยมาก
ทำไม
อืม เอาระบายเร็วๆไหนระบายอันไหนอีก
สบาย เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ ไม่ระบายอันนั้นดีกว่า ระบายไอ้นี่เนี่ย มาสับปะรดอ่ะ
ป่าสลับรถเหรอ
จ้ะ
อันนั้นเคยกินนะ
ค่ะ
ที่มันอยู่ข้างในแบบ
สับปะรดนู้นนู้นตัวนู้นเห็นไหม
อันนั้นมัน มันมีข้าวโพดอยู่ข้างในอ่ะ
ค่ะ
มันจะปีเบียวมันอย่างหนึ่ง
โอเค มันเปรี้ยวๆนิดนึงแค่มา
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้น อัน อันสี เอออัน
เฮียดินก็หลับจ้อยไปแล้วนะคะ ส่วนเราก็คืออู้ได้สระผมแล้วสบายหัวมาก ก็นั่งคุยกับน้องอนาสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็เลิกเลิกระบายแล้วก็เลยปิดไฟพาลูกเข้านอนเนาะทุกคน สำหรับวันนี้เบลก็เหนื่อยผุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วลูกยังไม่ได้นอนอยู่นะ ยังระบายสีอยู่เลยทุกคนดู ยังยืนอยู่หมองเก่าพุ่นนะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะ แล้วก็ถามเบลว่า อันนี้มันคืออะไรแม่ อันนั้นมันคืออะไร <laughs> ก็ต้องพูดคุยกันไป ช่วงวัยเนี้ยเป็นวัยที่เขากำลังแบบว่าเจรจาแล้วก็อยากรู้อยากเห็นว่า อันนี้คืออะไรถามเรานะทุกคนเขาก็พูดคุยเขาเป็นเหมือนกับเพื่อน ไม่งั้นถ้าเราแบบว่าไม่พูดคุยกับเขาโตมากเขาสิบบอกน้ำเฮาเด้สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ Good night ฝันดีสวัสดีค่ะ